นี่เป็น อกร่องนะครับร่อง ด้วยอกร่อง ปลูกใหม่ นี่อกร่องปลูกใหม่นะครับ ต่อยอด ต่อยอดเนี่ย อันนี้เสม็ดแดง เสม็ดแดงมีหลายต้นกันนั่นแหละที่ซื้อมาเนี่ยนู่น เสม็ดแดงปลูกใหม่นะครับเนี่ย เสม็ดแดง เสม็ดแดง หลายต้นเลย เสม็ดแดงปลูกใหม่นะครับ เสม็ดแดง จะเป็นไหมน้อนี่ อันนี้เหี่ยวด้วยนี่ เพกาโอ้ยจะเป็นให้ไหมน้อเนี่ย ฮะ เพกา หมากลิ้นฟ้านี่แหละเพกา ปลูกใหม่นะเนี่ย สามสี่ต้นปลูกใหม่นะครับเพกา ก็มะพร้าวน้ำหอมก็สองปีกว่าแล้วครับต้นใหญ่มาก สูงเลยนะ นี่น้ำดอกไม้นะครับ น้ำดอกไม้ปลูกยี่สิบต้นเหลือสอง ข้าวน้ำหอมมีผักมีตะคงตะไคร้มันสำปะหลัง หลายอย่างอยู่ หลายอย่างอยู่ ข้าวน้ำหอม น้ำดอกไม้ต้นที่สองเนี่ยในสองปีกว่าแล้ว ยังครับยัง ไม่มีช่อไม่มีอะไรเลยแต่สูงแล้วแหละ ท่วมหัวแล้ว ต้นไผ่แล้วก็มีมีหน่อ ลูกกอเลยครับตอนเนี้ย นี่นะบ่อสองปีกว่าเนี่ย สองปีกว่ามีปลาอยู่มั้งบ่อนู้นก็หวานแหก็มาได้ปลาช่อนสองสามตัวมั้ง เนี่ยน้ำยังเหลืออยู่ สองปีกว่าแล้วแหละ